วายทุกคน ร้านนี้ชื่อเก๋มากเลย ชื่อมุมสบายฮะ มุมสบายฮะทุกคนนี่เริ่มมาแล้วนะฮะ สบายสบายฮะทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศเก๋มากเปิดเพลงพงศิษฐ์ฮะ เราไปดูกันนะว่าที่นี่มีอะไรบ้างมีส้มตำให้ตำด้วยนะฮะ ว้ายมีกระเทียมด้วยทุกคน ว้ายตายแล้วมีกระเทียมด้วย อุ๊ยตายแล้วทุกคนมีแตงโมด้วย อันนี้เราชอบมากค่ะ ชอบแตงโมมาก คุณภาพมากเลยขนมหวานน่ารักมากทุกคน ไอติมก็มีค่ะทุกคน โอ้ยไอติมน่ารักมากทุกคนครับ อันนี้ฮะอันนี้เป็นสับปะรด อันนี้ต้องไม่ค่อยมีนะ อันนี้จะไม่ค่อยมีจากร้านอื่นนะฮะนี่ฮะไอติมสับปะรดอุ้ยตายแล้วขนมปังเกล็ดเล็กๆน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทุกคนว้ายตายแล้วทุกคน ดูสินี่ฮะ ดูน้องนูเนื้อสิทุกคนนี่ฮะ รสมากดูแบบสดๆเลยฮะทุกคนน้ำเนิ้มหยิบได้เลยนะฮะ นี่ฮะไอติมที่สำคัญคือไอซีฟู้ดซึ่งเราจะไม่เห็นที่อื่นนะฮะ ซีฟู้ดแดงค่ะทุกคน ซีฟู้ดแดงค่ะ ดูสิทุกคนน่าทานไหม ปกติเราจะเห็นแต่ซีฟู้ดเขียว ซีฟู้ด อะไรของเขาอะนะฮะฝางเขียว แต่ถ้าเกิดซีฟู้ดแดงมันจะดูแปลกใหม่เห็นไหมฮะทุกคน รสมาก อันนี้เผ็ดมาก เป็นน้ำจิ้มเผ็ดมาก อันนี้เผ็ดน้อยทุกคนที่นี่จะเป็นแบบมันมีสี่น้ำจิ้มค่ะ ที่สำคัญมีหม่าล่าด้วยนะทุกคน นี่ฮะหม่าล่า นะฮะอ่ะอันนี้ขาดไม่ได้เลยกระทงกระเทียมทุกคนนี่ฮะ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ กระจุ๋มกระจิ๋มน่ากินอยู่นะ คุณภาพมากเลยดูแบบไม่ได้แบบว่าทำให้ดูแบบร้านใหญ่โตแต่คุณภาพมาทุกคนดูสิ นี่ฮะครบหมดเลยอิ่มแน่นอนกุ้งก็มีฮะ รสมากเลยอ่ะเราชอบร้านนี้มากเลยทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า น่าทานมากเลยอ่ะเราเห็นแล้วน้ำลายไหลมากๆเลยทุกคน อู้เดี๋ยวเราใส่นี้ลงไปก่อนทุกคน ใส่กุ้งลงไปก่อนนะฮะ เราพาดกุ้งไปที่กระทะก่อนทุกคนน่าทานมากเลยอ่ะทุกคน อุ้ยน่าทานมากบางคนลวกก่อนนะฮะ ลวกก่อนแล้วเกิดย่างเนี่ยมันจะไหม้ไง ฉะนั้นใครที่ชอบไม่ไหม้หอมๆกรุ่นๆนะฮะ น่าทานมากเลยทุกคนดูสิข้าวผงข้าวผัด ข้าวผัดรสมากน้ำจิ้มสี่น้ำจิ้มค่ะ อุ๊ยตายเราชอบมากเลยทุกคน นี่ฮะเนื้อเบคอนนี่ฮะ ไก่ ตับสดนะทุกคนตับสด มีหยกสวยงามมากทุกคน อุ้ยน่าทานมากเลยค่ะ
ไปไม่ลากลับมา
น่าทานมากเลยทุกคน
คนที่เรารัก
น่าทาน
ความตายพรากเธอไปไหน
นี่ฮะทุกคนดูน่าทานมากเลยอะ แตงโมเราชอบมาก อุ๊ยน่าทานมากเลยทุกคน โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ นี่ฮะ ร้านจะอยู่ในรังสิตภิรมย์นะฮะทุกคนเข้ามาเดินเข้ามาตรงข้างมอกรุงเทพเลยฮะทุกคนรังสิตภิรมย์ฮะเดินมา250 เมตร ตรงข้ามกับร้านชินกันเซ็นซูชิเลยทุกคน เนี่ยฮะ ตรงข้ามเลยฮะเดินเข้ามาเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะอร่อยมากน้ำจิ้มดูหน้าตาสิน่าทานมากเลยเดี๋ยวมาต่อ EP 2นะฮะ EP 1นะฮะยังไม่ชิมค่ะทุกคน EP 1อร่อยมากเลยดูหน้าตาสิทุกคนสุดยอด เดี๋ยวโพสต์ก่อนนะเดี๋ยวเมมเต็มความจำมันจะเต็มซะก่อนทุกคน รสมาก